สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้มานั่งคุยกันสบายๆ เพราะว่า วันนี้บรรยากาศมืดตึ๊บครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกแล้ววันนี้สาวดอยก็จะต้องไป วันนี้ต้องลุยงานผ้าผืนใหม่ละ ก็ สำหรับ คลิปนี้ ก็มาคุยกันว่าด้วยหัวข้อ นางสาวสยามยังยิ้มเสมอนะคะ ถึงแม้ว่ายิ้มของสาวสยามคนนี้อาจจะไม่ได้สวย อาจจะเป็นรอยยิ้มเหี่ยวๆแก่ๆ <laughs> รอยยิ้มเหี่ยวๆแก่ๆ แต่ก็ยิ้มมาจากใจนะคะ ยิ้มรับเพื่อนทั่วโลก เพราะว่าสำหรับความคิดความรู้สึกของสาวดอยนะคะ คือเราจะอยู่มุมไหนส่วนไหนไม่ว่าเราจะเป็นชนไหนชาติไหนบนโลกใบนี้ แต่ในสัจธรรมนั้นเราคือเพื่อนพี่น้องร่วมสังสารวัฏเดียวกันนะคะ เพราะเรามาจาก ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเหมือนกัน ก็สำหรับคนที่ศึกษาเรียนสัจธรรมหรือว่าเรียนเกี่ยวกับด้านนี้จะรู้นะคะว่า สิ่งที่สาวดอยพูดสาวดอยหมายถึงอะไร เพราะว่าสาวดอยจะพูดอยู่ในโหมดตอนนี้คือในโหมดของสัจธรรมชีวิตที่แท้จริงที่สาวดอยเข้าใจนะที่สาวดอยเรียนรู้มาแล้วเข้าใจก็คือจริงๆแล้วมนุษย์เราหรือว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ ล้วน เกิดจากธาตุสี่ดินน้ำลมไฟแล้วอะไรคือดินอะไรคือน้ำอะไรคือลมอะไรคือไฟในตัวของเราตัวฉันของฉันมีอะไรที่เป็นของฉันบ้างจริงๆแล้วตัวฉันของฉันไม่มีอะไรเป็นของฉันสักอย่างเลย กายหยาบของฉันมันก็เป็นแค่ดินน้ำลมไฟแล้วอันไหนคือดินก็สิ่งที่เป็นดินก็คือเนื้อหนังมังสากระดูกหรือว่าของทุกอย่างที่มันแข็งแข็งที่เป็นอยู่ในร่างกายของเราอันนั้นคือธาตุดินหมดนะที่สาวดอยเรียนมานะเข้าใจแบบนี้นะเรียนมา แต่ จะจริงหรือไม่จริงอันนั้นก็แล้วแต่ไปหาเรียนกันไปหาศึกษากันดูอีกทีแต่สาวดอยเรียนมาแล้วก็ฟังมาแบบนี้ น้ำส่วนไหนคือน้ำก็ทุกอย่างที่มันเป็นน้ำอยู่ในร่างกายของเรานั่นแหละคือธาตุน้ำเนาะ ธาตุลมอะไรคือลมก็ อะไรล่ะลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนาะไม่ว่าอะไรที่มันเป็นลมอยู่ในนั่นแหละธาตุลม แล้วทีนี้ไฟ ก็เราตัวเราในร่างกายของเราเราจะรู้สึกอบอุ่นตลอดใช่ไหมอบอุ่นร้อน ร้อนร้อนอุ่นๆนั่นแหละความร้อนที่อยู่ในร่างกายก็นั่นแหละคือธาตุไฟธาตุทั้งสี่มันมาประชุมปรุงแต่งกันครบมันก็เลย มาเป็นองค์ประกอบ เป็นมนุษย์เป็นตัวฉันแต่ถ้าธาตุทั้งสี่นี้ มาประชุมกันเป็นองค์ประกอบเป็น สัตว์เดรัจฉาน <laughs> อย่างสัตว์เดรัจฉานนี่ก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเหมือนกันนะ อาจจะเป็นต้นไม้เป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นธาตุเหมือนกันที่สาวดอยเข้าใจมาเด้อเพราะฉะนั้นตัวฉันของฉันไม่มีอะไรที่เป็นของฉันสาวดอยถึงพูดตลอดว่า สาวดอยจะ บอกว่าทุกคนเราคือพี่น้องกันนะคะสาวดอยวัดนับความเป็นพี่เป็นน้องตรงนี้นะคะสาวดอยไม่ได้จะเอาแค่ความเป็นพี่น้องที่ว่าเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกัน <laughs> บางคนเขาก็อาจจะฟังแล้วขัดหูขัดใจก็กราบขออภัยและขอขมากรรมขออโหสิกรรมเพราะว่า หลายครั้งถ้าสาวดอยพูดบางทีพูดแล้วมันก็ลึกไปลึกไปเนี้ยมันจะเข้าโหมดนี้ตลอดเลยแล้วคลิปนี้ก็เลยมาคุยกันในโหมดนี้ สาวดอยจึง ไม่เคยเห็นใคร ว่าเป็นคนอื่นทุกคนบนโลกใบนี้เราคือเพื่อนพี่น้องร่วมสังสารวัฏเดียวกันเพราะเราคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเหมือนกันแล้วเราจะไม่ใช่เราจะไม่เรียกว่าพี่เป็นน้องได้ยังไงก็เราเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเหมือนกันแต่ว่าในทางโลกถ้าจะนับแบบเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ใช่เราไม่เกี่ยวกันเราไม่รู้จักกัน แต่ ถึงแม้ว่าในทางโลกเราจะไม่เกี่ยวข้องใดๆทางสายเลือดกันแต่ ทาง ความรู้สึกทางจิตใจทางจิตวิญญาณนะคะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจะไม่รู้สึกว่า คนอื่นที่เราเห็นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับเราทางสายเลือดสายสัมพันธ์อะไรแต่เราจะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเรามีต่อกันเรามีต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคน เราอาจจะอยู่คนละถิ่นฐานเราอาจจะเป็นคนละเชื้อชาติชนชาติแต่ เรา ไม่ได้ แบ่งแยกความเป็นมนุษย์นะคะเราเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมสังสารวัฏเดียวกันเราเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน เราให้ความรักความเมตตาความกรุณาและความช่วยเหลือกันและกันทุกครั้งที่เรา ต้อง มีการพึ่งพาอาศัยกันหรือ เท่าที่กำลังของเราจะพึงช่วยเหลือกันได้นะคะบางครั้งเขาก็ช่วยเราบางครั้งเราก็ช่วยเขาช่วยกันไปช่วยกันมาก็คือเมตตากรุณาเกื้อกูลกันในฐานะเพื่อนพี่น้องร่วมโลกหรือร่วมสังสารวัฏเดียวกันสาวดอยจะมองอยู่ในมุมนี้ และ สาวดอยจะ ไม่มองตรง ตรงอะไรแบบเหมาๆนะสำหรับในประเด็นในแบบของโลกโลกนะคะ สาวดอยจะมองแบบแยกแยะสาวดอยก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนแยกแยะด้วยนะคะบางครั้งบางทีอย่าง ผู้น้อยอย่างเงี้ยผู้น้อยกับผู้ใหญ่ผู้น้อยนั้นอาจจะไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงพูดอะไรมากมายนัก ผู้น้อยก็ต้องอยู่ภายใต้ การ ปกครองของผู้ใหญ่นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกไม่พอใจกับผู้ใหญ่แล้วก็ไปเหมา รวมผู้น้อยด้วย <laughs> ก็อย่าไปเหมาเลยนะคะเนาะเราไม่ควรจะเหมาถ้าเรามีความเป็น มนุษย์ด้วยกันเราจะไม่เหมาตรงนี้เราต้องแยกแยะ โฟกัสไปที่หมู่เหล่าใดหมู่เหล่าหนึ่งหมู่เหล่านั้น ขออุปมา อย่างเช่น เรามีเพื่อนนะคะ แต่ทีนี้เรากับเพื่อนของเราอะ รักกัน อาจจะไปเล่นด้วยกันทุกวันรักกันช่วยเหลือกันมีอะไรเราก็ เมตตาเห็นอกเห็นใจกันแต่ พ่อหรือแม่ของเพื่อนเราเนี่ย เขาไม่ชอบเราหรือว่าเราเองก็ไม่ชอบเขาแบบเนี้ย ทีนี้เมื่อพ่อแม่ของเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ค่อยชอบพ่อแม่ของเขาเราจะต้องพันไม่ชอบเพื่อนของเราที่เป็นลูกของเขาด้วยไหม อันนี้ก็ต้องแยกแยะ ลองคิดวิเคราะห์แยกแยะดูสำหรับสาวดอยแยกนะ ก็ให้อันนั้นไปแต่ทีนี้ก็ต้องมาดูด้วยว่า พ่อของเพื่อนเรานั้น เขาถึงขั้นแบบเขาไม่ชอบเราแต่ว่าเขาได้ห้าม ให้ลูกของเขาไม่ให้มาเที่ยวบ้านเราไม่ให้มาเล่นกับเราเลยเขาขนาดนั้นไหมถ้ายังไม่ขนาดนั้นก็แสดงว่า เขาก็ยังดีอยู่นะอันนี้คือให้มองในแง่ดีไว้ก่อนก็ยังดีอยู่เขาก็ไม่ได้ปิดกั้นให้เพื่อนมาเล่นกับเราแล้วก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้เราไปหาเพื่อนที่บ้านเนาะตรงนี้คือข้อดีของเพื่อนเรา <laughs> ที่อุปมามานี้อันนี้สาวดอยก็อุปมาประมาณนี้ ก็ให้มองหาข้อดีเข้าไว้เนาะ แล้วก็ให้แยกแยะไปไม่ใช่ว่า เราไม่ชอบคนนั้นไม่ชอบพ่อของเพื่อนไม่ชอบพ่อของคนนั้นคนนี้แล้วเราก็พานไปเกลียดลูกของเขา บางทีลูกของเขาก็อาจจะไม่ได้คิด หรือไม่ได้เห็นด้วยกับการกระทำของพ่อเขาก็ได้เราก็ต้องคิดเราให้โฟกัสไปที่ หมู่เหล่านั้นคนคนนั้นคนนั้นไป แต่ถ้าเป็นทางด้านของ สัจธรรมชีวิตที่แท้จริงนะ <laughs> เราไม่ต้องไปแยกแยะอะไรขนาดนั้นหรอกเราเอาแค่ตรงๆไปเลยเนาะ เมตตาอภัยอโหสิ อันนี้คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่ท่านได้ตรัสสอน ชาวพุทธเราอยู่แล้วเนาะสาวดอยเองก็ ฟังมาเรียนมาบ้างนิดๆหน่อยๆฟังมาก็เข้าใจตามนี้ก็ทุกวันนี้ก็เอาหลักธรรมนี้มาใช้ประจำในชีวิตประจำวันนะคะ ถามว่าสามารถที่จะให้อภัยได้ตลอดเวลาไหมทุกเรื่องทุกครั้งไหมให้อโหสิทุกครั้งไหมมันก็ไม่เสมอไปหรอกบางทีมันก็ต้องมียังไม่สามารถที่จะอภัยให้ได้ทันทีไม่สามารถที่จะอโหสิให้ได้ทันทีมันก็ต้องมีแบบ ใช้เวลาบ้างนิดหน่อยในบางเรื่องถ้ามันหนักหนาเกินไปแต่ถ้าอะไรที่มันไม่หนักหนาเกินไปก็ผ่านไวหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะ สาวดอยไม่ใช่ผู้รู้สาวดอยเองก็ยังเป็นผู้ที่เพิ่งจะสลืมเริ่มตื่นสลืมสลือนะคะก็ยังไม่ได้ตื่นแจ้งตื่นสว่างอะไรแต่ก็ นำเอาพระธรรมคำสอนที่ได้ศึกษามาฟังมาจากครูบาอาจารย์ที่ท่านถ่ายทอดสอนกันต่อๆมา ก็มาฝึกใช้ก็คือเหมือนฝึกใช้ทุกวันทุกวันทุกขณะทุกเวลาทำไปเรื่อยๆดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะคะฝึกใช้ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่ในสถานที่ที่ว่าเราต้องละทางโลกเข้าไปก่อนแล้วค่อยจะไปศึกษามันก็ไม่ใช่หรอก ศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติได้ตลอดเวลา ธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติคือสัจธรรมอันนี้คือสาวดอยเข้าใจแบบนี้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งรอบตัวของเราเป็นธรรมะหมดตัวเราเองก็เป็นธรรมะเป็นธรรมะให้ศึกษาเรียนรู้สาวดอยเองก็เลยจะชอบที่จะศึกษาเรียนรู้ธรรมะในตัวเองก่อนอันดับแรกแล้วค่อยไป ศึกษาธรรมะรอบๆตัวเราหรือที่เป็นสิ่งภายนอกต่อไป เพราะว่าการศึกษาธรรมะในตัวของเราเนี่ย มันก็บางคนอาจจะว่าศึกษาธรรมะในตัวเองคืออะไรของสาวดอยก็ที่สาวดอยเรียกว่าศึกษาธรรมะในตัวเองก็คือ จะโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักสนใจใส่ใจเรื่องของตัวเองปัญหาของตัวเองครอบครัวของตัวเองเป็นหลัก เนาะเมื่อ ครอบครัวของเรา อยู่ดีมีสุขแล้วตัวของเรานี้อยู่ดีมีสุขแล้วร่างกายของเรามันเจ็บป่วยอะไรบ้างไหมแล้วก็เหมือนกับว่าใส่ใจสนใจตัวเองวันนี้เราต้องมีทำงานอะไรคือโฟกัสตรงนี้มากๆเข้าไว้มีอะไรทำก็ทำเนาะต้องทำอะไรก็ทำไปทำไปตามวาระหน้าที่ไปอันนี้คือที่สาวดอยเรียกว่าศึกษาเรียนรู้ธรรมะในตัวเองนะคะ แต่ถ้าจะศึกษาลึกกว่านั้นก็ต้องไปศึกษาไปฟังจากครูบาอาจารย์มาก่อนที่ท่านสอนสัจธรรมแท้ก็อย่างที่บอกว่าตัวฉันของฉัน เป็นใครมาจากไหนอันนี้ <laughs> มีใครได้ไปเรียนตรงนี้บ้างหรือยังก็ลองไปหาเรียนดูนะ <laughs> สำหรับสาวดอยก็สำหรับวิชานี้ก็เรียนมาแล้วนะคะตัวฉันของฉันเป็นใครมาจากไหนมีอะไรเป็นตัวฉันบ้างก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วตัวฉันคือดินน้ำลมไฟไม่มีอะไรเป็นของฉันเลยทุกอย่างเป็นแค่ดินน้ำลมไฟจิตวิญญาณดวงเดียวเท่านั้นที่เรียกว่าเป็นของฉันนะคะจิตวิญญาณนี้เท่านั้นอันนี้คือความเข้าใจของสาวดอยนะสำหรับคลิปนี้ก็มาแลกเปลี่ยนข้อคิด กันในโหมดแบบสบายสบายชิวๆเนาะ ก็อาจจะพูดทั่วไปเรื่อยเปื่อยนี่แหละ คือ ทุกชีวิตบนโลกใบนี้เราคือเพื่อนพี่น้องร่วมสังสารวัฏเดียวกัน อยากให้มอง มาทางมุมนี้มากกว่าที่เราจะไปมองว่า อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้แล้วเขาเป็นอย่างนั้นก็เราอย่าเหมาเลยนะคะแยกแยะ คือเพื่อนพี่น้องร่วมโลกของเรามีอีกมากมายที่เขา น่าเห็นใจนะคะแม้แต่ สัตว์ ตัวเล็กตัวน้อยที่เราเห็นเขาถูกรังแกหรือเขาถูกเอารัดเอาเปรียบเขาถูกเบียดเบียนหรือเขาถูกปล่อยให้หิวโหยเราไปเห็นแล้วเรายังสงสาร แต่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันแท้ๆเราจะไม่สงสารไม่เห็นใจกันจริงหรือเพราะฉะนั้น ตราบที่ยังมีโอกาสยังมีลมหายใจ ช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันไปเนาะเกื้อกูลอะไรกันได้ก็เกื้อกูลกันไปเราอย่า ให้ความเป็นมนุษย์ในตัวของเรา มันหายไปเพียงเพราะ ตรรกะบางอย่างที่ มันมาจากอคติเพียงชั่ววูบนะคะอย่าให้ไอ้กิเลส ตัวเนี้ยไอ้กิเลส ความแบบความเกลียดความชังมันมาทำลายความดีในความเป็นมนุษย์ในตัวของเรา เอาชนะกิเลสตัวนี้ได้เราก็ไม่อยากจะเกลียดใครเมื่อเราไม่เกลียดใครไม่ค่อยจะโกรธใครอาจจะโกรธก็โกรธแวบเดียวโกรธเนี่ยมันไม่นานแต่เกลียดเนี่ยมันหนักเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เกลียดใครเนี่ยใจเราสบายมากเลยนะสาวดอยก็ เท่าที่นั่งจำได้อยู่ก็ไม่รู้ว่าเกลียดใครหรือเปล่านะ <laughs> สาวดอยก็ว่าสาวดอยไม่เกลียดใครนะ <laughs> จริงอยู่ว่าอาจจะมีเผลอโกรธบ้างบางครั้งบางทีมันแบบ อะไรมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจบางทีมันก็แบบมันปล่อยผ่านไม่ทันนะเนาะกระทบมาแล้วมันแบบรับเข้ามาไม่พอใจอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีโกรธแวบนึงหรืออาจจะแค่ฉุนไม่ได้โกรธหรอกแต่ถึงขั้นเกลียดนี่สาวดอยยังไม่เกลียดใครแต่ใครจะเกลียดสาวดอยหรือเปล่าอันนั้นก็ ธุระของเขานะไม่ใช่ธุระของสาวดอยสาวดอยก็ไม่รับรู้ด้วยก็แล้วแต่ถ้าเกลียดสาวดอยแล้วสบายใจก็ แต่ก็เชื่อเลยว่าใครเกลียดแล้วใครเกลียดสาวดอยแล้วไม่สบายใจหรอกเนาะถ้าเกลียดการเกลียดคนอื่นแล้วสบายใจเนี่ยมันไม่มีนะไม่มีไม่จริงแค่คิดจะเกลียดแค่รู้สึกเกลียดแค่รู้สึกไม่พอใจนี่มันก็ทุกข์แสนสาหัสแล้วมันจะเป็นสุขได้ยังไงมันจะสบายใจได้ยังไงเพราะฉะนั้นคำว่าไม่ไม่ไม่นะคะไม่เกลียดไม่โกรธ ไม่อะไรเลยนั่นแหละสุขแท้เลย <laughs> สาวดอยเองทำไม่ได้ตลอดหรอกแต่ก็ฝึกแบบนี้คือฝึกมองหาแต่สิ่งดีๆ ในตัวผู้อื่นนะคะแล้วก็ฝึกมอง หาสิ่งไม่ดีในตัวเองให้มากๆเมื่อเจอสิ่งไม่ดีในตัวเองแล้วรีบแก้ไขนะคะส่วนการจะมองหาในตัวผู้อื่นนั้นฝึกมองหาแต่สิ่งดีๆเราอาจจะเห็นสิ่งไม่ดีบ้างก็ปล่อยผ่านเนาะคือมันเป็นการฝึกแบบนี้มันไม่ใช่ว่าสาวดอยเนี่ยโอ้ยโลกสวยโลกลาเวนเดอร์ไม่ใช่มันเป็นการฝึกจิตของเราเองถ้าเรารักตัวเองอ่ะเราก็ต้องอยากมีความสุขใช่ไหมเราก็ต้องอยากสบายใจอยากโล่งอกโล่งใจแล้วถ้าเรามองหาแต่จุดบอดข้อบกพร่องของคนอื่นน่ะ เราจะมีความสุขได้ยังไงเนาะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เพื่อคนอื่นเลยจริงๆอ่ะไปไปมามาก็เพื่อตัวเองเป็นหลักเมื่อเราฝึกมองดีฝึกคิดดี ฝึกทำดีนะคะ มองแต่ดีคิดแต่ดีทำแต่ดีดีที่ใครล่ะก็ดีที่ตัวผู้คิดผู้มองผู้ทำใช่ไหม คิดดีพูดก็ดีทำก็ดี 3D นี้ รับรองคนที่อยู่ใน 3D นี้ อาจจะไม่ 100% ในความสุขความสบายใจแต่สาวดอยว่า 99.99% นะมันอาจจะไม่ได้ตลอดเวลาไม่ได้ทำได้ตลอดเวลาไม่ได้ทำได้ทุกขณะจิตแต่ใน1วัน ทำได้1นาที2นาที3นาทีฝึกทำไปเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าว่าใน1วันเนี่ย ทำได้มากที่สุดอาจจะมีเผลอแวบไปบ้างตรงนั้นแวบตรงนี้บ้างแวบตรงนั้นบ้างอันนี้ถือว่า ใกล้จะผ่านอันนี้ละ ใกล้จะผ่านแบบ ทุกที่หยาบๆไปได้เยอะแล้ว <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงอันนี้เรามาคุยกันแบ่งปันความคิดความรู้สึกกันในฐานะ เพื่อนพี่น้องร่วมโลกร่วมสังสารวัฏเดียวกันนะคะ เราอาจจะแบ่งเขตแต่เราไม่แบ่งแยกความเป็นมนุษย์เราคือเพื่อนพี่น้องกันพบกันเจอกันที่ไหนก็ยิ้มให้กันนะคะไม่ว่าจะเป็น บ้านพี่เมืองน้องบ้านไหนเมืองไหนก็ช่าง เรา เจอกันที่ไหน ทักทายกัน ยิ้มให้กัน นั่นคือการผูกมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน ทุกที่ทุกท่าน ก็สาวดอยก็ขอฝากไว้แค่นี้สำหรับคลิปนี้หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สาวดอยพูดผิดพลาดพลั้งไป หรือทำให้ใครไม่พออกไม่พอใจก็กราบขอขมากรรมขออาโหสิกรรมทุกกรณียกรรม เช่นเคยนะคะอโหสิอโหสิอโหสิค่ะ แต่ถ้าหากเป็นบุญเป็นกุศล ก็ขอน้อมอุทิศแผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิที่ได้มาสัมผัสสัมพันธ์กับพวกเราในขณะนี้ให้เขาเหล่านั้นได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญจากพวกเราโดยทั่วกันไปจนตลอดกาลนานเทอญโส โส โส สาวดอยจะใช้คำว่าโส บางคนอาจจะไม่ค่อยชินนะคะ ก็ไม่ว่าจะโส ไม่ว่าจะสาธุก็อันเดียวกันนะคะ เราจะไม่ยึดมั่นยึดติดในประโยคที่อุปโลกขึ้นมา <laughs> เพราะฉะนั้นสะดวกใครสะดวกใครสะดวกถนัดแบบไหนก็ตามนั้น ก็จุดหมายเดียวกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สิ้นเสมอแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ